ไหนพี่บ๊อบพี่บ๊อบดิต้นไม้วิบวิบไหนพี่เต่าอยู่ไหนพี่เต่าอ่ะ พี่เต่าอยู่ไหนโอ้ยวิบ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 เลยเอาวิบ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 เลยนะ เอาวิบวิบเลยนะ
หรือลอยน้ำแล้วลอยน้ำแล้วลอยน้ำแล้ว ลอยน้ำแล้วลอยน้ำครั้งแรก
อย่ากินสิลูก
ไหนหันหน้ามาดิอ้วนอ้วนหันหน้ามาดิ เป็นยังไงลอยน้ำดิถึงไหม
วิบวิบวับวิบวิบวับวับ
ถึงไหมเว้ยลอยแล้วลอยแล้วลอยไหมลอยไหม
เร็วมาหามาเร็ว มาหามาดิเร็ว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 มาอุ้มมาอุ้มมาอุ้ม
เฮ้ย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 
ตัวจะหลุดมาจะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันใหญ่ไปมันไม่กระตับตัว เร็วเร็วเก่งจริงจริงจริงมาหาดูต้นไม้วิบวิบดิ เฮ้ยต้นไม้มันวิบวิบเลยนะ เอาเปล่า นี่แดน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 โอ้
โอ้โห ว่ายน้ำมาแล้วเหรอ เอ้ย
โอ้ ต้นไม้วิบวิบเลยอ่ะ
เอ้ย
เอาเปล่า เอาเปล่า
เอาอีกแล้วเป็นไงเป็นไงน้ำเป็นไง น้ำอร่อยไหม น้ำอร่อยไหม
ไม่กินน้ำแล้วลูก
ฮะน้ำอร่อยไหม